วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักแนวพระราชดำริอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้มีพระราชดำริอันสำคัญในการจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่าง ในพระราชดำริทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยและที่จังหวัดอ่างทองแห่งนี้นะคะก็มีโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแทนแห่งพระมหากรุณาธิคุณวันนี้คือคลังอาหารที่มั่นคงให้กับคนไทยในพื้นที่และเป็นฐานการเรียนรู้ที่สามารถสร้างให้คนไทยได้มีแนวคิดในการทำเกษตรอินทรีย์อย่างมั่นคงค่ะ สืบเนื่องจากปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งจังหวัดอ่างทองก็ได้รับผลกระทบแทบทั้งจังหวัดประชาชนเดือดร้อนมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตไม่มีที่พักต้องอาศัยอยู่บนถนนพื้นที่ทำกินเสียหายจนหมดสิ้นและไม่มีงานทำ น้ำพระราชฤทัยอันใหญ่หลวงในฐานะแม่ของแผ่นดินทรงอาทรห่วงใยราษฎรของพระองค์จึงได้มีพระราชดำริเร่งด่วนดำเนินการจัดหาสถานที่รองรับพร้อมแนวทางในการสร้างอาชีพและรายได้ด้วยฟาร์มตัวอย่าง 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองที่ได้มีพระราชดำริจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นฟาร์มตัวอย่างของภาคกลางแห่งที่สองภายหลังจากที่ได้มีพระราชดำริจัดตั้งฟาร์มตัวอย่างแห่งแรกของภาคกลางที่หนองระหารจีนตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งมีพื้นที่เพียง 36 ไร่ไม่เพียงพอ จึงได้มีพระราชดำริเพิ่มเติมในการจัดตั้งฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางแห่งนี้พร้อมศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองบนพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่า1,000 ไร่ จากจุดเริ่มต้นแห่งพระราชดำริได้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่จังหวัดอ่างทอง ด้วยฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางแห่งนี้ยึดมั่นดำเนินงานตามพระราชประสงค์แม่ของแผ่นดินคือเป็นแหล่งจ้างงานให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีรายได้มีงานทำเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรอินทรีย์ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการปลอดภัยต่อสุขภาพเป็นแหล่งผลิตอาหารเป็นธนาคารอาหารชุมชนผลิตอาหารปลอดภัยไม่มีสารพิษราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายในท้องถิ่นเป็นศูนย์การเรียนรู้การทำฟาร์มตัวอย่างของภาคกลางและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต้อนรับนักท่องเที่ยวและคณะศึกษาดูงานในทุกฤดูการผลิตภายในฟาร์มตัวอย่าง สำหรับองค์ความรู้ที่ได้รับความสนใจอย่างมากก็คือฐานการเรียนรู้กิจกรรมการเลี้ยงแพะนมซึ่งเป็นไปตามพระราชประสงค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการผลิตน้ำนมแพะที่มีคุณภาพสูงพร้อมถ่ายทอดสู่เกษตรกรซึ่งก่อนจะได้ผลิตภัณฑ์นมและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมแพะคุณภาพสูงเกษตรกรจะต้องมีความรู้ในเรื่องการเลี้ยงแพะการดูแลแพะให้มีความสะอาดตลอดในทุกขั้นตอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นตอนการรีดนมแพะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นมแพะของฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆโดยมีหน่วยงานเข้ามาทดสอบและศึกษาขั้นตอนการผลิตนมแพะทำให้นมแพะที่นี่มีคุณภาพดีและไม่มีกลิ่นสาบ ประชาชนโดยทั่วไปสามารถซื้อผลิตภัณฑ์นมแพะได้จากร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฟาร์มตัวอย่างหรือมาเยี่ยมชมและซื้อผลิตภัณฑ์นมแพะพร้อมมาชิมนมแพะคุณภาพสูงที่มีความสดใหม่สะอาดและมีกลิ่นหอมแถมยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนมทุกขั้นตอนอีกด้วย องค์ความรู้ที่ได้รับความนิยมและความสนใจอย่างมากอีกอย่างก็คือโรงเพาะเห็ดที่นี่มีการสอนเพาะเห็ดที่ตลาดต้องการมากถึง12ชนิด เกษตรกรหรือประชาชนโดยทั่วไปจะได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนจากการลงมือปฏิบัติ สำหรับแหล่งอาหารโปรตีนจากสัตว์ฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางก็ได้มีการเพาะเลี้ยงสัตว์หลายชนิดทั้งแพะนมสุกรโคกระบือการเลี้ยงปลาการเลี้ยงกบซึ่งมีกระบวนการที่เชื่อมโยงเกื้อกูลเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันและจากการที่ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้มีพื้นที่ปลูกพืชผักขนาดใหญ่ต้องการปุ๋ยอินทรีย์ในปริมาณมาก ทางฟาร์มจึงผลิตเพาะเลี้ยงไส้เดือนฝอยเองรวมทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกที่ได้จากโคกระบือไถ่ชีวิตจากพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงนำมาพักไว้ที่ฟาร์มตัวอย่างบ้านยางกลางแห่งนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้เกิดจากความตั้งใจและความทุ่มเทของเหล่าสมาชิกฟาร์มตัวอย่าง เพื่อตอบแทนในพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดิน ที่ได้พระราชทานชีวิตใหม่ หลังจากประสบภัย สามารถลุกขึ้นยืนด้วยลำแข้งของตนเอง มีอาชีพ มีรายได้ มีงานทำ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสานรักษาและต่อยอด การดำเนินงานของฟาร์มตัวอย่างในทุกพื้นที่ เพื่อให้มีความต่อเนื่องยั่งยืน เป็นไปตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดินสืบไป ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านยางกลางตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองแห่งนี้นะคะ เปรียบดังบ้านหลังใหญ่ ที่เป็นที่พักอันอบอุ่นให้กับเกษตรกร และชุมชนที่อยู่โดยรอบในตำบลศรีบัวทองได้เข้ามาเรียนรู้และเข้ามาฝึกฝนงานทางด้านการเกษตรได้มีรายได้ นี่คือพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินที่อยู่กลางหัวใจของคนไทยตลอดไปสวัสดีค่ะ